เบญญาภา
จะเรียกทำไมใครจะมาปั่นจักรยาน
อันนี้จักรยานไฟฟ้าไม่ใช่เหรอครับ ไม่ต้องปั่นไม่ใช่เหรอลูก ใช่ไหม รถใครลูก ชอบไหมครับชอบทำไงดีอ่ะ ทำไงดีครับ ตอนนี้น้องเบนจะไม่ปั่นจักรยานแล้วนะครับ อยากจะขับ รถไฟฟ้าเสร็จแล้วใช่ไหมน้องเบน ฮะ ชอบแค่ไหน ชอบมากไหม ทำไงดีชอบมากอ่ะ ใครซื้อให้เนาะ
พ่อหนูเก่งแล้ว
เก่งไงลูก
เก่งตอนรถล้ม
ตอนรถล้ม รถคันไหนล้มลูกรถไฟฟ้าเหรอ ไปหาพี่เซลกันไหมลูก ไปหาพี่เซลกันไหม
ดูนี่ปีกอบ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 
ไหนดูที่โชว์สิลูก
อบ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 
อบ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 
อบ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 
รถแค่นี้ท่านได้แต่ใดมอ
นี่เหยียบ
พี่เซลสอนหนูแล้วลูก
ให้เราจะลง
น้องเบนจับลูกจับราวลูก
ไว้
จับไว้มือจับข้างบนไหมลูก
มือจับไว้ ไม่ต้องมอง
จับแน่นๆนะครับ เอาเต้นออกกำลังกายกันเร็ว เร็ว
โย่
เบนวันนี้ลูกมานี่นี่มองพี่เซลดิ
เป็นเต้นออกกำลังกายกันดีกว่า ไฟฟ้า